นะครับผมก็สำหรับถ่านนะครับที่ผมกรอกใส่ถุงนะครับ นี่กรอกไว้ เสร็จหมดแล้วนะครับ อันเนี้ยผมกรอกใส่ถุงอ่ะเดี๋ยวผมก็จะ เอาไปส่งตามร้านค้านะครับ ร้านค้าก็สั่งไว้นะครับ ส่วนมากนะครับ ผมไม่ได้ ไม่ไม่ค่อยได้กรอกกระสอบนะครับ ก็จะทำแบบเป็นถุงหูหิ้วอย่างเงี้ย แล้วส่วนมากนะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะตาม ร้านค้าที่ผมไปส่งอ่ะนะครับ คือเขาต้องการเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องการใส่ถุงแบบนี้คือว่าเขาขายได้ดีกว่านะครับ ผมก็เลยทำเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นกระสอบส่วนมากก็จะ ขายให้ตามคนแถวๆบ้านนะครับ อันนี้ก็กรอกไว้เสร็จหมดนะครับ ก็มีตรงนี้นะครับ แล้วก็มีในคลังนี่คลังถ่านผมอีก ตรงนี้ก็ผมกรอกไว้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็เอาไปหมดเลยนะครับผม นี่ครับกรอกใส่แบบถุงกันแบบปิ้นๆเลยนะครับนี่ ก็สำหรับเผาถ่านขายนะครับผมที่ผมเผาถ่านเนี่ยนะครับ ก็เป็น รายได้เสริมนะครับ รายได้เสริมหลังจาก หลังจากการที่ผม ทำผักขายนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็เอา เวลาว่างนะครับ หลังจากที่ตัดผักอะไรเสร็จนะครับ บางทีผมก็มาเผาถ่านนะครับ มันก็เป็นรายได้เสริมไปอีก หนึ่งช่องทางนะครับ มันก็อาจจะดู เปื้อนๆดำๆนะครับ ดูอาจเผาถ่านเนี่ยมันก็ทั้งเปื้อนทั้งดำอยู่แล้วนะครับ แต่มันก็ เป็นรายได้ให้เราได้นะครับผม ถ้าอย่างเผาไอ้พวกเตาถ่านพวกนี้นะครับ คือมันเผาขายแบบเป็นรายวันได้ได้เลยนะครับ ถ้าเผาทุกวันนะครับ เราสามารถที่จะขายได้ทุกวันนะครับ แต่ของผมเนี่ยคือผมจะเอา ไปส่งทีละเป็นรอบๆนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่บางทีเขาก็โทรมาสั่งนะครับ บางทีก็เอาไปส่งเขาบ้างนะครับ ก็จะส่งเป็นรอบๆไปนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ผมก็มากรอกถ่านใส่ถุงนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมเอาไปส่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะนำไปส่งให้กับร้านค้าหมดแล้วนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ อาชีพ เล็กๆนะครับ เป็นอาชีพเสริมของผมนะครับ กับการเผาถ่านขายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ